สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมตูมตาม12 Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรายการ รีวิวของสะสม ไว้นะครับ วันนี้ ผม จะเอาของสะสม น่าจะเอามาเป็นธนบัตรไทยนะครับ ถ้าชอบ คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อในการ รับชมที่ผม รีวิวธนบัตรไทยที่ผมสะสมไว้นะครับ แบงค์แรกครับน่าจะเป็นแบงค์10 บาทนะครับ ด้านหน้าได้เป็นรูปรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังน่าจะเป็น รัชกาลที่5ทรงม้านะครับ แบงค์ต่อไปน่าจะเป็น แบงค์20นะครับ ด้านหน้าเป็นแบงค์รัชกาลที่9นะครับ ก็ด้านหลังเป็น รูปรัชกาลที่8นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสะพานพระราม8นะครับ แล้วก็ข้าราชกรณียกิจ ของรัชกาลที่8นะครับ ตรงนี้น่าจะมี ลานละจักรนะครับ แล้วก็ ของรัชกาลที่8นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบงค์ รัชกาลที่5กับรัชกาลที่9น่าจะเป็น100 บาทนะครับ ด้านหลังน่าจะเป็นเขาเขียนว่า รัฐบาลสยามนะครับ รูปแบบก็เขียนว่าธนบัตร แบบ1ชนิดราคา100 บาทรุ่นแรกออกประกาศใช้เมื่อวันที่7 กันยายน ปีพุทธศักราช 2445 นะครับ ก็ โอ้เท่ากับว่า120 ปีนะครับ แบงค์นี้นะครับ โอ้นานที่สุดเลยนะครับ แบงค์ต่อไปนะครับ น่าจะเป็น แบงค์รัชกาลที่9นะครับ เป็นแบงค์ เป็นแบงค์สะสมนะครับ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2530 นะครับ อันนี้แบงค์นี้ครับของปี 30 นะครับ ด้านหลังน่าจะเป็นพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 9 นะครับผม แบงค์ต่อไปผมจะเอาอะไรดี อันนี้กันไหม แบงค์ต่อไปนะครับ เป็นแบงค์100 บาทนะครับ ก็ เป็นแบงค์ พระราชินีพระบรมราชชนนีพันหลวงนะครับ เป็นแบงค์100 บาทนะครับ ก็ ด้านหน้าจะเป็นรูปรัชกาลที่ 9 กับพระราชินีรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังน่าจะเป็น รูปพระราชินี รัชกาลที่ 9 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้น่าจะมีพระบรมราชาภิเษกแล้วก็ มี พระราชกรณียกิจต่างๆของ พระราชินีร9นะครับ แบงค์นี้นะครับน่าจะเป็นแบงค์6 รอบ 6 รอบเฉลิมพระชน พรรษาครบ 72 พรรษา เมื่อปี พุทธศักราช 2547 นะครับ แบงค์ 80 บาทนะครับ เป็นแบงค์ สะสมนะครับ ก็ด้านหลังน่าจะเป็น รูปพระราชกรณียกิจ ของพระราชินีรัชกาลที่ 9 นะครับ แบงค์นี้นะครับก็ น่าจะเป็นปี 55 นะครับ เดี๋ยวอันนี้ลืมบอกไปนะครับ ก็อันนี้ได้เป็นแบงค์ 60 บาทนะครับ น่าจะเป็นแบงค์สะสมนะครับ แบงค์ต่อไป เอาอะไรดี แบงค์ต่อไปนะครับ เป็นแบงค์60 พรรษานะครับ ด้านหน้าได้เป็นรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรง อะไร พูดไม่ถูกกันว่าจะทรงอะไรหรือจะ ทรงมั่งนั่งบัลลังก์น่าจะเป็นทรงนั่งบัลลังก์นะครับ ด้านหลังน่าจะเป็น รูปพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 9 นะครับ แบงค์นี้เป็นแบงค์สะสมนะครับ เป็นแบงค์ที่ระลึกใน เนื่องในโอกาสในงาน ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนะครับ เมื่อปี พุทธศักราช 2549 นะครับ แบงค์นี้นะครับ แบงค์ต่อไปนะครับเป็นแบงค์ มีแบงค์บาทหนึ่งแล้วก็ มี5 บาทแล้วก็มี10 บาทนะครับ ด้านบนนะครับน่าจะเป็น รูป น่าจะเป็นรูปรัชกาลที่9แต่ตรงกลางรูปนะครับก็เป็นรูป รัชกาลที่9กับพระราชินีรัชกาลที่9มา เสด็จ ออก สิงหบัญชรนะครับ ที่พระที่นั่งสุทไธสวรรค์นะครับ ตรงนั้นนะครับน่าจะเป็น แบงค์5 บาทนะครับด้านหน้าได้เป็นรูปรัชกาลที่9นะครับตรงกลางรูปนะครับก็เป็นทางสถนมาหรือเปล่านะครับก็อันนี้น่าจะใช่นะครับรูปนี้นะครับ ถ้าเป็นพยุหยาตราทางชลมารนะครับเป็นไปทางน้ำถ้าเป็นพยุหยาตราทางสถนมาศได้เป็น ทางบกนะครับ แล้วก็ อันนี้ได้เป็นธนบัตร10 บาทนะครับก็ ข้างหน้ารูปได้เป็นรูปรัชกาลที่9แต่ตรงกลางได้เป็น พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ด้านหลังนะครับน่าจะเป็นพระราชประวัติของรัชกาลที่9ทั้งหมดนะครับก็ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แบงค์นี้นะครับน่าจะเป็นแบงค์ พิธีมหามงคลเฉลิมพระชนม์ครบ80 พรรษานะครับ เมื่อปีพุทธศักราช2550 นะครับ แบงค์ต่อไปนะครับที่ รีวิวก็คือ แบงค์ รัชกาลที่9นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นมี ตาสัญลักษณ์ เฉลิมพระชนม์ครบ84 พรรษาเมื่อปี พุทธศักราช2554 นะครับ เป็นแบงค์100 บาทนะครับก็ แบงค์นี้นะเป็นแบงค์สะสมเช่นกันนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นรูป รัชกาลที่9นะครับทรงพระราชกรณียกิจนะครับ แล้วก็มีรูปพระปรีชาสามารถของ รัชกาลที่9นะครับผม ธนบัตร ที่ระลึกเดี๋ยวกล้องไปซูม ธนบัตร ที่ระลึกเฉลิมพระชนมพระเกียรติ รัชกาลที่ 9 เรื่องในสิริฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปีค.ศ. 2559 นะครับ แบงค์นี้นะครับ เมื่อรัชกาลที่ 9 ตอน ประชวรนะครับ แล้วก็มีพระชนชีพนะครับผม อ้าวไฟดับ ด้านหน้าได้เป็น 70 พรรษานะครับน่าจะเป็นธนบัตรนะครับผม คน ส่วนใหญ่ชอบพูดคำว่าแบงค์นะครับแต่คนไทยจะพูดว่าธนบัตรนะครับผม จะพูดธนบัตรก็ได้หรือพูดคำว่าแบงค์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ได้มีตาสัญลักษณ์นะครับ ตาสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 นะครับเมื่อตอนประชวรนะครับผม ดูนี้แบบโอ้โหงดงามนะครับ แล้วก็ด้านหลังน่าจะมีอีกนะครับด้านหลังจะเป็นรูปรัชกาลที่ 9 เช่นกันนะครับผม มา แบงค์ที่ใกล้จะถึงก็คือแบงค์ รัชกาลที่ 10 นะครับผม เป็นแบงค์100 บาทนะครับแบงค์นี้น่าจะเก็บไว้สะสมเช่นกันนะครับ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ของรัชกาลที่ 10 เมื่อปี 2562 นะครับด้านหลังน่าจะเป็นรูป เป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกทั้งหมดนะครับของรัชกาลที่ 10 นะครับผม ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง เดี๋ยวดูแบงค์อันนึงนะครับ มา อันนี้น่าจะเป็นแบงค์ 1,000 บาทนะครับ น่าใช้น่าจะเป็นแบงค์สะสมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูเลยดีกว่านะครับด้านหลังน่าจะเป็น พระบรมราชาภิเษก นะครับก็มีพระพิธีต่างๆเลยนะครับ นี่คือ ธนบัตรไทยที่ผมสะสมไว้ทั้งหมดนะครับ ก็ ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบ คลิปนี้นะครับ ให้ไปกดถูกใจ กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าผมแบบ อาจจะมีธนบัตรที่สะสมไม่ครบต้อง ขอประทานโทษทุกคนนะครับ นี่คือธนบัตรไทยที่ผมสะสมไว้นะครับแต่ผมไม่ได้มีหมดนะครับก็ผมมีเป็นบางส่วนนะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม